สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับผมกลับมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตร2เม็ดมัดรวมนะครับผมมัดรวมสีนอยเนาะงวดประจำวันที่ 23 นะครับเดือน 10 2564 นะครับผมก่อนจะไปรับชมแนวทางมื้อนี้นะครับก็มีคำเตือนนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับก่อนไปรับชมแนวทางงวดวันที่ 23 นะครับก็มาสรุปผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับผมนอยเฉพาะกิจนะครับ291นะครับกับ 57 นะครับ นอยแรกก็มาทั้งเด่นหมดเลยนะครับทั้งเด่นทั้ง ตัวรูดนะครับผม เด่น1เด่น9เนาะเข้าตรงๆตัวเน้นนะครับ PFC ตัวเน้นนะครับผม 91 นะครับ57หลุดไปเนาะ57ไม่มีนะครับ แล้วก็ส่วนนอยพิเศษ605กับ45อันนี้ก็หลุดไปนะครับเมื่อวานนี้5ไหลนะครับ นอยปกติ628กับ15นะครับมาเข้า15ตรงๆแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับผม1528หลุดไปนะครับ ส่วนนอย VIP 241กับ34นะครับ34หลุดไป41มาแค่ตัวเด่นนะครับ41บ่ได้จับให้นะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นวิ่งรูดนะครับสายวิ่งสายรูดก็น่าจะ มีโชคมีลาภนะครับพี่ FC เนาะ41เนาะ ครับผมสรุปแล้วเมื่อวานนี้ก็ เข้านะครับเข้า2นอยเนาะ นอยเฉพาะกิจกับนอยปกตินะครับ91ตรงๆแล้วก็15ตรงๆนะครับผมส่วนนอย VIP เข้าสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะ41นะครับผม ครับก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางงวดประจำวันที่23เลยนะครับ PPFC บ่ลองลงบ่ทันนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับรู้สึกว่าสูตร1เม็ดเดียวนะครับ PPFC บ่ลองได้ไปรับชมผลนะครับแตก3ตัวนะครับ PPFC นะครับผม ในนอยเฉพาะกิจนะครับสูตร1เม็ดเดียวบ่ลองนะครับ บ่ลองให้ไป863นะครับถ้าจำบ่ผิดนะครับ863นะครับเพิ่นออก836นะครับ PPFC เนาะแล้วก็เข้า36พร้อมครับ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทาง สูตร2เม็ดเนาะมัดรวม3นอยเลยนะครับเนาะอันนี้น่าจะทันแค่นอยพิเศษนะครับพิเศษกับบลูจะทันหรือเปล่านะครับ บ่หลองเผลอรับนะครับพี่ FC เนาะก็อยากให้เข้าใจนะครับพอดีทำงานเข้ากะนะครับผม เด่น2กับเด่น8นะครับในสูตรนี้วิ่งลูดที่8นะครับผม20 23 25 26แล้วก็29นะครับ82 83 86 87แล้วก็89นะครับ ส่วน3ตัว682 623นะครับ PPFC ก็ลองพิจารณารับชมนะครับ การในนอยพิเศษนอย ปกติแล้วก็นอย VIP เนาะขอให้แตกคือนอย เฉพาะคิดนะครับในสูตร1เม็ดเดียวเด้อครับเนาะ แตก3ตัวนะครับดีใจกับ PPFC นะครับที่เอาไปเป็นแนวทางเนาะ ที่ชอบนะครับก็จะมีนี่เลยเนาะ2 3 2 6 8 2แล้วก็87นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้บรองนะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกๆคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับในสูตรนี้ก็น่าจะเป็นนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับนอยพิเศษบ่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ PPFC เนาะกะบรองกะรีบๆโหลดนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ